สวัสดีครับได้เวลา ทำภารกิจของเรานะ
อีกหกสิบอันค่ะ
อะไรนะป้าที่บ้าน
อีกหกสิบอัน
อีกหกสิบอันจะครบ
นี่ว่าจะเล่นให้กับแอดแอดให้มันเสร็จไง
โอ้ รอด้วยรอด้วยนะฮะ ขออภัยคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้
ใครมีใจก็ตามมา
ลงคลิปประมาณสองชั่วโมงนะฮะ
ใครมีใจก็ตามมาอีกหกสิบจะครบแล้วเร็ว
โอ
ไอ้นั่นสี่สิบอัน
้ ว้าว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 ถุงมือเราอยู่ไหน โอ้โหถุงมือหายไปไหน
โอ
อืม้
อีกหกสิบบ่
เออ
อืม
แมน
มันจะกะจะเอาให้เสร็จด้วย
ไอ้ที่ผ่าแล้วไม่มีบ่
ไม่มี
ไปตอกดี
ไม่มีเราผ่าเอง
อ้
กว่าปะ
เอามานี่ได้ผ่าให้มามามาเดี๋ยวผ่าให้
าวต้องผ่าใหม่
พี่เสือไปตอก
ผ่าไม่เป็น
ไม่ไปตอกบ่
มันฝนตกแล้วคุณผู้ชมพรุ่งนี้ค่อยไปตอก
ยังไม่ต ก เอาอันนี้ให้มันเสร็จ
เอาไม้ให้เสร็จก่อนเอาไม้ให้เสร็จก่อน
เอาไม้เสร็จเออ
หกสิบอัน
ตอกทีนี้ อันนี้พอทำได้อยู่ถ้าเหลาตาเนี่ยพอได้อยู่
ตามใจ
อ้าวเขาเหลาจากข้างล่างขึ้นบนบ่ อ้าวเราก็ไม่รู้เนาะ ทำไมไม่ไม่มีความคมเลย
ถุงมือก็ไม่ได้เอามาไปขนของมาก็มาเลย
โอ้ทำไมเก่งจังเลยเนี่ยฮะ เออ ดูดิ
ลูกที่ช่างเก่ง
เออ
อีลูกช่างเก่งอีลูกช่างเก่ง
มันแปลว่าอะไร
ไม่ใช่อีลูกช่างสอน
มันแปลว่าหยัง
อืม
มันแปลว่าอะไร
ไอ้นั่นนับแล้วนะสี่สิบอันเถอะ
อืม
ไปไหนล่ะพาน่ะ
ก็นั่นไงพระนั่นไง
ไหน
นั่นไง
นั่นไงไหนเสียนั่นไง
นั่นน่ะนั่นจักนั่นอยู่ใส่
เขาเห็นอยู่นี่
ว่าวไปเรื่อยๆ
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงจักนั่นอยู่ใส่นี่
นั่นแหละ
นั่นไงแผนกผ่ามาแล้วน่ะ
เออ
เออมาจะผ่า
อืม
แต่ผ้านะมันพ่อเดียวอยู่บอก
ไม่ต้องยาวก็ได้ใช่ไหม
พ่อเดียวอยู่บอกขานั้น
อืม เขาหั่นให้แล้วเราก็แค่เหลาแหละ
มาเอามา ผ่าได้แล้วก็มีหาเลยค่ะผ้าขามัน
ตอนนี้น่ะจะบอกเวลาว่า กี่โมง มันมืดขนาดนี้
มันมืดมันดูเวลาไม่ออก
ก็ ค่อยบอกว่าเดี๋ยวเอาเราเอาให้เสร็จเลยนะหกสิบอันที่ไปผ่า
เอ้ย
เอาให้เสร็จเลยเนี่ย ไม่เสร็จเราไม่ลุกใช่ไหม
แม่ดาก็อยากเฮ็ดต้นไม้ให้มันแล้วแม่ดา
เออแม่ดาก็ไปปลูกดาวเรืองแกอยากปลูกให้เสร็จ
เออเราไปปลูกรถ
กลางคืน
มาเจอที่ละพาเนี่ยผ่านนี่นะตัวนั้นบ่มา
นี่หนูกำลังถ่าย
ก็ตัดผมบ่เอาเอาเลยตัดเอาบ่มาเลยตัดก็ได้
เอาแล้วไปแล้วยืนอยู่ตรงนั้นเลยแล้ว
ไม่จะเอาเลยตัดก็ได้อยู่
ยาพามาให้หน่อย ของข่อยก็จะหมดแล้ว
อากาศเย็น
แข็งดีเนาะแข็ง
อากาศเย็น
เอามาเอาพาตัวนั้นมานะ
กิน ไหวแล้ว
ป้าที่บ้านเอามาพาตัวนะพาตัวผม
ฮะ
จะยุ่น้ำแอนนี่ก็ได้
เอาเลยนี่ก็ผ่าได้
บอก
อ่ะผ่าต้นต้นแล้วก็แบบนี้เลย
ผ่าไปได้
ถึงหน้าค่อยได้ ค่อยสิได้ เข้า อหย่างวะศัลยกรรมเลย
พรุ่งนี้ฝนตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพรุ่งนี้นะ
ยิ่งอย่างนี้
แม่ดา เจ้าอย่าพักเออเอาอัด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 ประตูโลกค่อยลืมข่าวว่ามีทางออก อัดเลยอัดเลย
ได้
มีออกทางนี้ก็ได้ค่อยลืม
ลืมมันมีประตูสองด้าน
ลืมลืมลืมอัดเลยอัดเลยทำแล้ว
เพิ่งนึกได้นะปุ๊
เออ ลืมข่าว เอิ้นใส่เราจะเราตื่น
เราเอาเงินไปเราบอกเราเอาเงินไปแล้ว
อ้าว เอางัวจะไปใส่ โทรศัพท์เห็นมุเจ้าบ่ล่ะเห็นไปเห็นอยู่หัน
ไม่เห็นแล้ว
ก็เอาโทรศัพท์ไปหันเห็นหรอวะ
ยันยันหมายถึงผู้เจ้าเขาก็เห็นยับออกมา
เออก็เอาโทรศัพท์ไปหันเห็นมุเจ้าไหม
เรื่องอินเตอร์เสียงผู้เจ้าเนี่ยนะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ ย่าก็เป็นแผนกผ่า แผนกผ่า
เย็นวันนี้ไม่มีรำนะครับ
เพราะว่า
แต่ใครที่ถูกรางวัลก็ติดต่อมาได้นะครับ
ลำ เอาค่อยละตลกแหม เอฟ ซี
เออ
ป้าถูก
ไม่ได้ถาม
ไม่ถูกไม่ได้ถูก
มันออกอะไร
ถูกแต่ เอฟ ซี
สามเจ็ด
ออกอะไร
เอฟ ซีโทรมาบอกเนาะ
ล่าง
สองตัวล่าง
หนึ่งสี่ห้าบน
จะ
สองตัวล่างสามเจ็ด
จะจะพูด เอฟ ซี ให้ฟัง
เลขบ้านเลขที่ค่อย
น้องปูดีใจกับป้าหน่อยนะป้าถูกลอตเตอรี่เก้าใบ จ้าดีใจด้วยจ้า
แล้วก็วาง
โอเคจ้าสวัสดีจ้า
ไปถูกเลย
<laughs> แต่ไม่ได้บอกให้รำ
ค่อยก็อ้าปากค่อยกำลังจะบอกว่า
แทงที่แย่
ค่อยกำลังจะบอกค่อยก็คิดว่าเอออาจจะมี
โอ้เขาถูกลอตเตอรี่
จะกินข้าวต้มขนมจะ ตั้งเก้าบาท
ย่าเดินมาตรงนี้
เอาว่ะ
ก็วางสายไปเลยค่อยก็เลย
ปุ๊อย่างนี้ไหมปุ๊
ย่าทำไมไม่ล่อตามมาด้วย
อาปาก ก็ดีใจนะเพื่อนน่ะล่ะ
เออ
แกดูคลิปแกแกก็จะอึกเจ้าของคือกันแหละเออเราก็คิดไม่ออก <laughs> โทรไปบอกเขาอย่างเดียว
อืม เอามาเลิกมาดูเอาเลิกปั่นไปเลยอีก
แล้วก็ดีใจกับเพื่อนน่ะล่ะ
หมดแล้ว
เอาแค่นี้บ่
ไม่มันต้องปั้นอีกมันที่หนูปั้นมันหมดแล้ว
ดีใจกับป้าด้วยนะแต่แป้ถูก
เออดีใจกับเพื่อน ดีใจด้วยจ้าแล้วก็วางเลยบ่แล้วเพื่อนสั่งน้ำปลาร้าป้าไงถึงถึงแล้วพอดี
อืม
จะโทรมาบอก ดีใจน้ำเพื่อนน่ะ มีโอกาสจะมาหา
เอฟซีไฟเราไม่เปิดไฟ
อืม
เสือนับได้แล้วมั้งเสือ
อืม
เราเลยมั่งไอ้นั่นสี่สิบอันนั้นสี่สิบ
อันนี้ด้วยนี่ นับไหม
มา
เอาไปได้บ้างเอา
อันนี้หกสิบหรือสี่สิบนะ
หกสิบ
สี่สิบไม่บอก
เอ้ยสี่สิบ
อ่าในนี้สี่สิบ
โอ้ยฉันก็ว่าสี่สิบ
เอออีกหกสิบ
ขาดอีกหกสิบ
เออ
โอเค
นี่นี่ทางนี้ด้วยนี่
สอง
เราจะได้เฮ่ลั่นแล้ว
สี
พรุ่งนี้เช้าย่าก็มาจุดได้เลยที่เขาเหมาเลย
หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่ หก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง
อืม
ห้าสิบสี่
อืม
ไอ้หกอัน
อ่ะห้าสิบหก
ห้าสิบห้า
เออห้าสิบห้า
เอ้า
เท่าไหร่
ทำไม
ห้าสิบห้า
ทำไมเขาพวกกับเขาเรามาอยู่คนเดียว
อีกห้าอันอีกห้าอัน
เอา
อาหารบอกว่า
นี่พอแล้วพอแล้วนี่ของย่าก็พอแล้วนี่
อีกห้าอีกห้ายาชิ
พอแล้วห้าอันนะ
เอาเกินแล้วเนี่ยนี่ไงกับหนู
เออเอาพอแล้วนี่ห้าอันนะพอแล้ว
เออ พอแล้ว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 
พอแล้วแย่งกันพอ
เสือมันก็ได้
เผื่อ
เลย
เอานี่
เผื่อเผื่อเผื่อ
เพื่อหัก
เออเผื่อหักเผื่อแตกเอามา
เอา
หมดหมดหมดกองนี้แหละ
ต่อคืนนี้เลยเหรอต่อตอนนี้เลยเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนี่
หรือยัง
ยังยังยัง
อ่ะ
พอยังสรุป
มันเป็นโสดทำไมเป็นโสดทำไมเป็นโสด
พอแล้ว
ไหนนะ นี้หาอยู่ เราไม่เลียวก่อน
เจ็ดร้อยสิบเอ็ดทั้งหมดอะ
ถ้าพี่ใหญ่ไม่มาเนี่ยไม่ถึงได้เนี่ย
ไม่เสร็จนะนี่
ไม่
ถ้าเราไม่เดินมานี้ไม่เสร็จนะ
จริงเหรอ
ไม่
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ
เสร็จ
โอ้โหดูเดินก่อน
เออ ทำกันตั้งนานเราเดินมาเสร็จเลยอ่ะ
ไปยืนดูเฉยๆเสร็จเลยเหรอ
เสร็จเลย
เห็นไหม
เห็นไหม
ไอ้อีกกี่อันนะ สิบเอ็ด นี่พี่เลย
อีกเท่าไหร่สิบเอ็ดอัน
ดูฟ้านั่นย่าฟ้าสวยมากเลยฟ้าฝั่งโน้นอ่ะเหมือนนาคเล่นน้ำเลยอ่ะนี่ทางนี้ นี่เห็นไหม
โอ้ฟ้าอ่างใหญ่
ผู้เอาเนี่ยมาก็อีแวง
เอาอย่าง
อีแวงนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
อีแวง
อีแวง
โอ้ไปถ่ายท้องฟ้าช็อตก่อน สวยสวย
อันนี้มันแตะ
หาจ้างนาคเล่นน้ำมาก็ยังไม่มีอะไรไม่มีคำว่าว่างเลยนาคเล่นน้ำเนี่ย
ตรงนี้มาอะไรอ่ะตรงนี้อะไร
ควรจะเป็นว่าเนาะ
เป้า พรุ่งนี้ป้า ไปจอแห้งเร็ว
เออมีเสตา
นั่น
อื่นกับไปตอกมืออื่นกับไปตอกไปตอกข้าวเดียว
มีเวลาเดี๋ยวมาตอบช่วย
เมื่อคืนไม่มา
คืนเมื่อคืน
บอกแกแล้วแกบอกแกไม่กิน
ไม่มา
ก็ไม่อยากกินหมูกระทะ
กุ้งก็มี
ก็คือ กุ้งก็ปูเดี๋ยวก็ต้องให้ปูก่อยให้กินอีกมันมันยากคนอื่นเนี่ย
ไม่เป็นไรหนูจะใส่น้ำจิ้มมาให้กินเลยเมื่อคืนนี้นะ
มันเป็นกุ้งบ๊วยแช่บ๊วยไม่ต้องแกะกินเลยทั้งเปลือก
แซ่บ
อ๋อเรา
เสือบอกว่าให้กินทั้งเปลือก
เรา
กินทั้งเปลือกเลยย่าแกะไม่ออก
เรา เออ กุ้ง
ย่ากินจริงๆแล้วย่ากินทั้งเปลือกเลยย่ำเลย
ย่ำเลย
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอามาทำกุ้งเผา กุ้งอันนั้นแหละมันมันแห้ง
มันบ่มีเฮ้ย ไปตลาดก็เย็นแล้ว
นี่กลุ่มเรือคำนี่เต็มเลยกุ้งเผาว่ากุ้งใหญ่ โลละสองร้อยแปดสิบ
ตรงไหนพี่
อี
ตลาดนัด
อ๋อตลาดนัด
เมื่อวานนึกอยู่เห็นไปโน่นว่าจะเมื่อวานว่าจะฝากซื้อปลา เมื่อกี้เลยจะไปซื้อปลา
เอ้าเมื่อกี้ไปไหน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เลยไปซื้อปลา
โอ้ยมิวไม่ได้กินเลยเนาะข้าวเย็นเนาะ อิ่มแล้วนะ
ไม่รู้ว่า
อิ่มแล้วไม่ได้กินนะ
พิเศษ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่กลางวันแล้ว
เออ
เอา
โอ้ย
โปรยแล้วเนี่ย
สะเด็ดขี้ก็ได้
บอกว่า
โปรยแล้วไอ้มาแล้วของ
บอกอะไรล่ะ
อะไร
จริง
ว่าชวนไอ้หมิวไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าบอกกินกันแล้วกินเมื่อกี้นี่กินอะไรนะ
ฝนมาแล้ว
เออ
หมิวบอกไป
ไปอย่างเดียว
ก็พูดทำหน้าไป
ไปนะ
กินก๋วยเตี๋ยวชวนพี่แอนกินก๋วยเตี๋ยวพี่แอนว่ากินก๋วยเตี๋ยวอะไร กินข้าว
แรกบอก โอ้ว่าจะไปซื้อปลามันเย็นแล้ว
หมดแล้วครบแล้ว
หมูบอกไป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 
มา
ไปถึงเขาปิดหมดแล้วเขาเขาปิดประตูหมดแล้ว
กระปุกอันสุดท้ายพอแล้ว
ถึงแล้วบอกว่าปิดเรียบร้อยถึงแล้ว
ได้ตามเป้าที่ต้องการแล้วเจ็ดร้อยสิบเอ็ดตอนนี้ก็เกินไปอีก
เจ็ดร้อยสิบเอ็ดไง แม่กองอยู่น่ะ
เรียบร้อยค่ะอ้าวเก็บมีดเก็บผ้า
ไอ้นี่ไปตัดมาใหม่เหรอ
ของเดิม
ไม่
โอ้
เออนี่แหละ
มีดเก็บพ้าเก็บกองห้าเสดียนั่นนะมีดพ้าเฮานะ
กองไว้
อืม
เออเอาเนี่ยไปงาน
โอเค
โอ
เป็นอันที่เสร็จสิ้น
้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
กลับบ้านได้
เรียบร้อยนะคะ
ไหนท้องฟ้าตรงไหนเมื่อกี้เขาบอกท้องฟ้าสวย
นี่ท้องฟ้าทางโน้น
ยังไงนี่ไงฝั่งนี้นะนาคเล่นน้ำพี่ใหญ่บอก
มันเหมือนมันเหมือนเป็นวงนี้มันมันไม่เป็นแล้ว มันมันเหมือนจะเป็นอยู่นะ ดูดีๆดูให้มีศิลปะ
อ่า ต้องดูให้มีศิลปะก้อนเมฆสวยงาม
ใช่ มันเป็นศิลปะ อืม
ถ้าสมัยก่อนเราเป็นเด็กเนี่ยเราเลี้ยงควายนะนะ
แล้วก็จะจินตนาการเนาะ
มันไม่เป็นนี้บางที มันอยู่ตรงนี้อันนึงตรงโน้นอันนึง
จะสอบ
อ่ะมาดูดอกไม้ก่อนจบคลิปนะฮะคุณผู้ชม
เองจะเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอด
ว้าว
ว้าว สวยจังเลย
สวยจังเลยว้าว
ดอกคอสมอส ว้า
ช่องเสือพาไปชัดมากเลยขอบคุณครับ
ว เหรอ
ข้างในอำเภอมีอะไร
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะที่บอกช่องเสือสวยที่สุดนะครับผม อ่ะคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ